ถูกใจอ๋อมสกาวใจโผล่อวย THACCA เพื่อไทย อ๋อมสกาวใจชี้อยู่วงการนี้มากว่า สามสิบ ปี แสงสว่างเริ่มมาแล้ว เอาว่ะ ลุย มีคนฟังเสียงของพวกเราคนบันเทิงแล้ว ชาวเน็ตซัดการที่เธอออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ประชาชนได้อะไรจากเรื่องนี้ หรือเพราะว่า THACCA เป็นหนึ่งในโครงการของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ โดยหนึ่งในความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะ ได้มีการบอกเอาไว้ว่าวงการบันเทิงก็ได้ใช้สิทธิพิเศษกับเขามาตลอด เพียงเลือกข้างให้ถูก แต่ประชาชนธรรมดานี่สิ มีสิทธิ์อะไรกับเขาบ้างกลายเป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตนะคะ ต่างพากันกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งนะคะสำหรับอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ค่ะ ดารานักแสดงแล้วก็ผู้สมัครสสเขตสะพานสูงประเวศพรรคเพื่อไทยนะคะ หลังเหตุที่ผู้ใช้งาน Facebook ท่านหนึ่งค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความที่น่าสนใจไว้ว่า ไหนคุณอ๋อมเคยบอกจะคอเอาต่อไปไง แต่พอได้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนี่ก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะแม่คุณ เรื่องแจกเงินดิจิทัล และนักโทษชายทักษิณก็เงียบกริบล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นทางการเมืองบนโลกโซเชียลแล้วนะคะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่ สิบสอง ธันวาคม เธอเคยออกมาโพสต์แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า จากที่ได้ศึกษา THACCA นะคะ หรือว่า Thailand Creative Content Agency เนี่ยเอ่อวันนี้ค่ะคนในวงการละครแล้วก็วงการซีรีส์ตัวจริงเนี่ยได้มีการเข้าไปนั่งทำงานอยู่ในอนุกรรมการด้วย ได้มีการรับฟังเสียงจากฝั่งเอกชนอย่างที่ไม่เคยมีโอกาสมาก่อนอ๋อมเชื่อว่าหน่วยงานนี้นะคะ ก็จะช่วยพัฒนาและนำพาวงการละครและซีรีส์ของบ้านเราเนี่ยก้าวหน้าไปสู่ระดับสากลได้แก้กฎหมาย ปรับกฎกติกาการเซ็นเซอร์ ความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราจะต้องไม่ถูกตีกรอบ พวกเราชาวคนบันเทิงเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ก็จะได้ปล่อยพลังสร้างสรรค์ได้เต็มที่เข้าใจถูกใช่ไหมคะ อยู่วงการนี้มา สามสิบ ปี แสงสว่างเริ่มมาแล้ว เอาว่ะ ลุย มีคนฟังเสียงของพวกเราคนบันเทิงแล้ว นอกจากนี้ค่ะ เธอก็ยังได้มีการออกมาโพสต์ต่อว่าสื่อนะคะ แล้วก็วงการละคร ด้วยแคปชั่นที่บอกว่าการเซ็นเซอร์ละครบางทีก็เกินไปนะคะ พร้อมกับแนบรูปที่ประกอบกับข้อความว่า ดูข่าวเช้านี้ เรื่องบางเรื่อง อาชีพที่เกี่ยวข้องในข่าว ถ้าอยู่ในละครคงโดนเซ็นเซอร์ไปแล้ว ฝาก THACCA ด้วยค่ะเพราะเรื่องจริงมันยิ่งกว่าละคร ล่าสุดนะคะ อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ค่ะ ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเปิดใจ พูดคุยถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะคะ โดยบอกว่าวันนี้มีเรื่องราวมาบอก อ๋อมได้ศึกษาหน่วยงาน THACCA แบบจริงๆจังๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าคนในวงการบันเทิงค่ะ จะได้เข้ามานั่งทำงาน นั่งเป็นอนุกรรมการ แล้วก็จะมีหน่วยงานเข้ามารับฟังเสียงจากพวกเราคนบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนานา คือมันไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วก็เชื่อว่าหน่วยงานนี้นะคะ จะผลักดันวงการบันเทิงของบ้านเราเนี่ยให้ไปไกลสู่ระดับสากลได้ การแก้กฎหมายหรือว่าการปรับกฎกติกาเซ็นเซอร์บางอย่าง มันทำให้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ถูกตีกรอบ จะทำให้คนทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์กันได้อย่างเต็มที่ และอ๋อมก็เชื่อมั่นนะคะว่าคนไทยเก่ง ยังไงก็ต้องไปไกลสู่ระดับสากลได้อยู่แล้ว ดูอย่างง่ายๆข่าวสารที่เรานำมาเสพกันทุกวันนี้ คือถ้าเกิดเนื้อข่าวแหล่งนั้นมาอยู่ในละครหรือว่าซีรีส์เนี่ยคงโดนเซ็นเซอร์ไปแล้ว เพราะว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร วันนี้เราอยากจะมาบอกว่าดีใจที่มีหน่วยงานมารับฟังเสียงของคนในวงการบันเทิง ซึ่งงานนี้ก็เรียกได้ว่ามีชาวเน็ตนะคะ บางส่วนเนี่ยที่เข้ามาชื่นชม แล้วก็อีกหลายส่วนเนี่ยก็ยังได้มีการโยงไปถึงว่า การที่เธอออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยประชาชนได้อะไรจากเรื่องนี้ หรือว่า THACCA เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการของพรรคเพื่อไทยกันแน่ โดยหนึ่งความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะ ก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่า วงการบันเทิงก็ได้ใช้สิทธิพิเศษกับเขามาตลอด เพียงเลือกข้างให้ถูก แต่ประชาชนธรรมดานี่สิ มีสิทธิ์อะไรกับเขาบ้าง คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่า THACCA คืออะไร ต้องย้อนไปที่กระแสซอฟต์พาวเวอร์กลับมาเป็นที่พูดถึง แล้วก็ถกเถียงกันในหมู่ชาวเน็ตกันอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเตทิตินะคะ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนี่ยได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของการผลักดันภาพยนตร์ไทยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมระบุว่ายังไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สนับสนุนรัฐบาลบางส่วนเช่นเดียวกับคนในรัฐบาลนะคะที่ได้มีการออกมาตอบโต้ การให้สัมภาษณ์ของผู้กำกับชื่อดังค่ะ และก็ยกนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่จะมีการให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต่างๆของประเทศไทย รวมถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ะ หนึ่งนโยบายของการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือ THACCA ค่ะ หรือว่า Thailand Creative Content Agency เพื่อดูแลซอฟต์พาวเวอร์ไทย โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการสนับสนุนทุกอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลดปล่อยเสรีภาพ ปลดปล่อยกฎหมาย ทลายอุปสรรค สนับสนุนเงินทุน ขยายการส่งออกผ่านนโยบายต่างประเทศ รวมถึงบริหารจัดการงบประมาณที่เพียงพอสำหรับการทำหน้าที่สร้างระบบนิเวศทั้งหมด เพื่อสร้างอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ